เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
โชว์ YP สวัสดีครับอยู่นี้ผมก็มาชี้เป้า Toyota Vios สวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันนะครับคันนี้ราคาถูกๆเลยสดได้ผ่อนได้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่ไม่ต้องการใช้เงินก้อนนะครับ ก็ผ่อนกันสบายๆครับเพียงเดือนละ 2,000 บาทเท่านั้นครับ อันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงด้วยนะครับ ติดแบล็คลิสต์ก็ผ่อนได้ครับติดแบล็คลิสต์ก็ออกได้ ครับราคาเงินสดเปิดมาเพียง 77,000 บาทเท่านั้นเองราคาเงินสดก็ถูกแล้วนะครับ แถมยังผ่อนได้ด้วย เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับติดแบล็คลิสต์ก็ออกได้ดาวน์ 19,000 บาทครับเรื่องเงียบครับ 19,000 บาทจบออกได้ Toyota Vios 1.5 ปี 2003 ครับ อันนี้เป็นเกียร์ธรรมดารถมือเดียวป้ายแดง ใช้งาน 2 ระบบนะครับน้ำมันและ LPG ประหยัดมากๆเลยนะครับ ดิสเบรก4ล้อด้วยภายในเดิมๆแอร์เย็นเพลงเพราะกระจกไฟฟ้าทั้งคัน ช่วงล่างดีครับเลี้ยวสุดไม่ดัง รีวิวดูกันเรื่อยๆครับสีสันก็เดิมๆบางๆครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ มีรถสวยราคาถูกท่านผู้ชมได้เลือกซื้อมาจำครับได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลือกใหม่ๆนะครับ ก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย นี่ครับโดยรวมแล้วก็พร้อมใช้ได้เลยครับสีเดิมๆบางๆสีก็อาจจะมีริ้วรอยบ้างครับตามอายุการใช้งานพิกัดดูรถอยู่ โคราชนะครับอำเภอเมือง สามารถติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยไปดูตัวจริงไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ภายในยังสวยสะอาดเบาะผ้าไม่ขาดนะครับ เกียร์ธรรมดาหน้าต่างไฟฟ้า สมบูรณ์เดิมครับแผง control ไม่มีแตกหักไม่ชำรุด หน้าเดิมหลังเดิมตะเข็บซอกหลืบเดิมๆน็อตไม่ขยับเลยนะครับรถมือเดียวป้ายแดง คุ้มๆครับคันนี้ สนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ